ช่วงเต้นรำทำครัว
กลับเข้ามาสู่ช่วงนะคะเต้นรำทำครัว
เชฟบุ๊กตึ๊ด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 คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ไหวไหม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 
ไหวสิ
สบายมากค่ะ
ทำไมจะไม่ไหวนะคะอ่ะล่ะค่ะอยู่กับเราแบบนี้แน่นอนเราก็ต้องมีเมนูนะคะต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์มาฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วก็แขกรับเชิญของเรานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะบุโกะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ
ครับ
Cuisino ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ครัวคุณภาพสูงนะคะที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีล่าสุดจากประเทศอิตาลีค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นครับเตาไฟฟ้าเตาอบลมร้อนเครื่องปิ้งเครื่องชงกาแฟกระทะหม้อมีดช้อนส้อมเรียกได้ว่าครบทุกอย่างนะครับสำหรับครัวจริงๆนะฮะหาซื้อได้ที่ Index Living Mall ครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคู่รักนะคะพี่โย่งและก็พี่ก้อยนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เมนูของเราเนี่ยเน้นเป็นเมนูของหวานสำหรับบุโกะนะคะเป็นพานาคอสต้าสตรอเบอรี่ค่ะ
ครับ และของผมวุ้นนมสดสตรอเบอรี่เช่นเดียวกันค่ะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่ต้องลงมือทำอาหารกันแล้ว ฝ่ายบุ๊กโกะเลือกทำเมนูพานาคอตต้าสตรอเบอรี่ ส่วนฝ่ายอาร์ตเลือกทำเมนูวุ้นนมสดสตรอเบอรี่
โอเคค่ะถ้าพร้อมเลยเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะขั้นตอนแรกของบุโกะเลยเตรียมเอาไว้แล้วนะคะบุโกะเตรียมเอาไว้แล้วค่ะโยเกิร์ตนั่นเองโยเกิร์ตแบบ
จ้า อ๋อ
original นะคะรวมถึงตัวนี้ค่ะวิปปิ้งครีมนะคะ
โอ้
แบบนี้นะคะ
ของหวานนะวันนี้ของหวานนะ
นี่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวนะคะ
ครับ
ที่เราทำพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยว
เริ่มด้วยการอะไรฮะต้มเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่วิปปิ้งครีมไปก่อนนะคะนี่ ตามด้วยนะคะโยเกิร์ตค่ะ
และ
ใส่หมดเลยค่ะ
โบ๊ะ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 
น้ำตาลค่ะสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
โอเค
เกือบหมดนะครับ
เคี่ยวให้เข้ากันนะคะอาร์ตค่ะคุณผู้ชมค่ะพอเวลาที่เราทำตัวพานาคอตต้าเนี่ยนะคะเราจะต้องรู้จักเคี่ยวให้มันพอดีเพราะว่าเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ย
อืม
พอมันไหม้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกาะตัวแล้วเวลาเราทำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่นี่นะคะมันจะไม่อร่อยเลยระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะนี่อาร์ตเห็นนี้ไหมคะ
อ๋อ อืม อะไรฮะ
เจลาติน เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อเราจะเอามาผสมแล้วก็ใส่ในพานาคอตต้าของเรา
ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ ไหม ขาดเธอแล้ว
หลังจากที่เราเคี่ยวไปแป๊บนึงแล้วนะคะมันก็เริ่มข้นเริ่มงวดละขออนุญาตชิมนิดนึงแล้วกันนะคะอาร์ต
ครับ อืม อืม
ว่ารสชาติของเราเป็นยังไงบ้าง
ชิมได้เลยใช่ไหม
ใช่
ฮึบ โอ้โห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 ดูท่าอืม เหมือนกินกะทิเหมือนกันนะฮะ อร่อย
มากอันนี้นะคะเจลาตินนะคะ
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ซิลิโคนนะคะ
<laughs> คุณอย่าไปอยู่
ใส่ลงไปเลย
คุณอย่าให้ความร้อนของหม้อมันสูงมากเดี๋ยวหน้าละลายนะครับอันนี้คือเราต้องทำให้มันละลายให้หมดเลยไหม
ทำให้มันแบบ คืนตัว
อ๋อครับผมคืนตัว โอ้โห อะไรฮะอะไรฮะ
ดมกลิ่น
อ๋อโอ้โห
ไม่เคยวิทยาศาสตร์เหรอเขาห้ามดมไปอย่างนี้เขาต้อง
นึกว่ามีอะไรตัว โอ้
เออเอาลองทำสิ
ครับผม
ไม่ได้ acting ไม่ได้เลยทำหน้าหึงขงักด้วย เก่งมากไม่เสียแรงเลย
ดีไหม ชาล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 ่าเลยผ่าน
พอทานได้ค่ะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาพักวางไว้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราให้มัน
โหเดือดมาก อันนี้คือบริเวณไหนฮะ
ฮะ
บริเวณไหนฮะ
ที่ตดไง พานาคอตต้า
ครับผม
มันเดือดเนี่ย
<laughs> อันนั้นดูดูหูรูดไม่ค่อยดีแล้วนะดูเอาไม่อยู่แล้วอะ
ในหม้อ ในหม้อ อ้าวตักตักตัก
โอเคโอเคโอเคโมโหใครวะเนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนเอามาแช่ตู้เย็น
ครับ อ่ะโอเค
เปิดตู้เย็นก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะนั่นไม่ใช่ครับอันนั้น เออคุณฮะเทปนี้คุณ acting เลิศมากค่ะคุณ
หลังที่เราเทตวงไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะอาร์ตขา
ครับ
เราต้องไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา
อ่า เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ผมเอาหนึ่งนาทีครับ
ผิดค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
สองชั่วโมงค่ะ
โอ้โห
นะคะนานกว่าหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ
ซึ่งรายการเราแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะ
คุณรู้จักคำว่าวงการมายาไหมคะ
อ๋อแช่ไว้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวพอเราทำเสร็จปุ๊บเขาก็เอาอันที่ทำเสร็จแล้วมาวางให้เราได้
ไม่เราทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทำสำเร็จค่อยเอามาเราก็อัดไว้เดี๋ยวค่อยตัดต่อเอาอ่ะในขณะที่รอของบุ๊กนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาดูเมนูผมบ้าง
เออ จ้า เออ
วุ้นนมสดสตรอเบอรี่
เออ อะไร แค่นี้เหรอ
เพื่อ เพื่ออะไร
นึกว่าจะว่ายน้ำ
เพื่ออะไรตั้งเตานะครับให้ร้อน
อืม
ร้อนเสร็จปุ๊บ นี่ฮะนมสด
อืม
นะครับข้างหน้านี่คือผงวุ้น
อ่า
น้ำตาล
ค่ะ
เราจะทำให้สามอย่างนี้เข้ากันก่อนนะครับต้มนมให้เดือดก่อนนะครับ
เนี่ยได้แล้วล่ะ
ได้นะโอเค
เอาหมดเลยนะคะ
หมดเลยฮะหมดเลย เอาละใส่นมสดลงไปนะครับรอให้มันร้อนก่อน
ค่ะ ว้ายรอละ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ลุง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 เต้นโบหลุดเลยเว้ย พอนมเริ่มร้อนนะครับเราจะใส่ผงวุ้นนะครับบอกคุณผู้ชมก่อนว่าต้องทำให้มันเข้ากัน
อืม
นะครับถ้าเกิดใส่น้ำตาลไปขณะที่มันยังไม่เข้ากันเนี่ยมันจะเป็นก้อน
โอ้
วิธีการเช็คเช็คง่ายๆเลย
คือ
ให้ดูที่หลังช้อน นี่ถ้ามันไม่มีจุดๆที่แบบว่าเป็นผงๆติดอยู่เนี่ย
แสดงว่าละลายหมดแล้ว
ใช่นะฮะแต่
คุณอาคุณเก่งนะคะคุณมีแบบเทคนิคหลายอย่างเอามาสอนคุณผู้ชมเนาะ แต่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  แต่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 เอ๊ะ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 
เต้นไกลเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกัน <laughs> ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลทรายครับ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเทใส่พิมพ์เลย
จ้า
ครับผม เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงเดี๋ยวมา
กี่นาที
สามสิบ
เลิศไปเลยเดี๋ยวเรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เรามีสตรอเบอรี่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ไปเลยค่ะหมดเลย
ครับผม หมดเลยนะ
อืม
โอ้ยน่าทานอ่ะ
ใส่หมดนี่ละค่ะหอมไหม
หอม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะอยู่ในเทศกาลที่ช่วงนี้มันไม่มีสตรอเบอรี่สด
ครับ
อาจสามารถใช้สตรอเบอรี่กระป๋องก็ได้
อ๋อเหรอ
หรือสตรอเบอรี่แช่อิ่มที่เขามีอยู่แล้วเอามาปั่นเป็นซอสสตรอเบอรี่ก็ได้แต่ส่วนมากบางทีเนี่ยคนที่อยากจะได้ง่ายๆเขาจะมีซอสสตรอเบอรี่สำเร็จแล้วแต่รสชาติอาจจะไม่เข้มข้น
เออ อืม ครับ
เหมือนที่เราทำเองเพราะฉะนั้นวันนี้บุโกะเลือกสตรอเบอรี่สดค่ะทำทานเองเก๋ๆให้คนที่เรารักนะคะ
อ๋อ ดีมาก อันน่ะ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 ลุงเอาน่องสองแล้วก็
คุณไม่ได้ขายไก่
อ๋อครับครับ
จริงๆพานาคอตต้านี่นะคะออกต้องรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงตรงซอสสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราใช้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ได้
ครับ อ๋อ
แต่วันนี้บุโกะใช้สตรอเบอรี่แต่อาจจะไม่ได้เปรี้ยวมากบุโกะก็เลยเติมน้ำมะนาวค่ะ
ครับ อ๋อเติมได้
เติมได้
อืม
สัก สองช้อนชา
ครับ
แล้วเราก็สามารถเติมน้ำตาลได้ด้วย
เติมได้เลย
ถูกต้องระหว่างเคี่ยว
ไม่ต้องรอนะ โอเค
ค่อยๆเติมนะ
อ๋อคุณบุโกะฮะแล้วเราต้องใช้เจลาตินเพิ่มอีกไหมฮะ
มีสินี่บุโกะเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
ครับ
ห้าแผ่นเหมือนเดิม
อืม
ใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจลาตินที่บุโกะแช่แล้วก็นิ่มแล้วนะคะ
เฮ้ย ครับ
นี่ใส่ไปเลยสี่ห้าแผ่นเนี่ยหอมไหม
มาก
จริงๆแล้วเห็นไหมล่ะว่าเมนูของหวานอันนี้เหมาะกับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์มากแล้วก็สามารถทำให้คนที่คุณรักเนี่ยทานได
อื้
บุโกะเนี่ยก็จะทำให้คนที่บุโกะแอบปลื้มด้วยล่ะ
ม ครับ
ค่ะสำหรับซอสสตรอเบอรี่ของบุโกะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะบุโกะก็จะเอาพานาคอตต้านะคะที่แช่เย็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วสองถ้วยมานี่แล้วก็ตักใส่ได้เลยอาร์ต
ครับ อืม จ้า อ๋อคือราดไปได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่เย็น
คุณบุ๊คโกะครับไอ ขนมอดาคอนด้าอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ใช่พานาคอตต้าเอ
อ๋อครับครับ
อ
พานาคอตต้า
ค่ะ
เป็นของประเทศอะไรยังไงฮะ
เป็นขนมนะคะสัญชาติตะกรุดประมาณอิตาเลียนค่ะอืม
อ๋อ
อ่าเรียบร้อย
โอเค ต้องไปแช่เย็นต่อไหม
แช่เย็นแล้วตอนเสิร์ฟก็ทานกับสตรอเบอรี่สดแช่เย็นอีกสามสิบนาทีนะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตไปแช่เย็นก่อน
ได้ครับฝั่งของผมเดี๋ยวจะมา มันจริงๆมันจะมีสองชั้น
อ๋อ
ชั้นแรกเป็นนมสด
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่คล้ายๆของบุ๊ก
เออคล้ายๆกันนะ
อ่าใช่ นี่ฮะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ
เออ
เยี่ยมสตรอเบอรี่ปั่นเสร็จเรียบร้อย หมดเลยนะครับ
หมดเลย เห็นไหมข้นจัง
อ่ะพอเริ่มร้อนครับเหมือนเดิมครับบุโกะ
จ้า
ใส่ผงวุ้นเข้าไป
ผงวุ้นใส่เยอะไหม
ก็เหมือนเดิมครับสักช้อนครึ่งก็ได้
โอเค
อ่ะโอเคเริ่มเข้ากันแล้วนะครับต่อไปก็ใส่น้ำแดง เพิ่มสีสันสวยงามเพิ่มความหวานเล็กน้อย สักช้อนเดียวพอ
เออช้อนก็ได้แล้วล่ะ สีมันก็จะเข้มขึ้นนะเนาะ
ใช่ก็ตัดกับสีขาวนม โอเคเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวแช่ไว้แช่ตู้เย็นไว้ที่อยู่ในแท่นพิมพ์มีหัวใจ
จ้ะ
อ่ะรบกวนบุ๊กกดนะฮะ
อ่ะเทลงไปในแท่นพิมพ์เลยค่ะอาร์ต
ได้ครับ
นี่เอาพอดีพิมพ์เลยนะ
ได้เลย
แล้วตอนนี้ทั้งบุ๊กโกะและอาร์ตก็ทำขนมหวานสำหรับคู่รักเด็กแนวอย่างก้อยย่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝั่งบุ๊กโกะเลือกทำเมนูพานาคอตต้าสตรอเบอรี่โดยนำโยเกิร์ตมาเคี่ยวรวมกับวิปปิ้งครีม จนหอมและนำไปแช่เย็นจนตัวเนื้อพานาคอตต้านุ่ม ก่อนจะทำน้ำซอสสตรอเบอรี่มาราดอีกชั้นหนึ่ง แล้วแช่เย็นจนเซ็ตตัวก่อนจะนำมาจัดเสิร์ฟ ฝ่ายอาร์ตเลือกทำเมนูวุ้นนมสดสตรอเบอรี่ โดยนำวุ้นมาเคี่ยวรวมกับนมสดจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำสตรอเบอรี่ไปปั่นแล้วเอามาผสมผงวุ้น ก่อนเอาไปแช่เย็น โดยจัดเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อสตรอเบอรี่